วันนี้ก็จะมารีวิวว่า อาจจะปัญหาอะไรกันบ้างกับเจ้า zontes นะครับผมรถมีอาการท่ออั้นนะอั้นมากๆอย่างถ้าใครที่ใช้รถคันนี้เป็นหลักในเมืองผมแนะนำถอดนะ อะไรนะเนาะ มาไง ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันกำลังจะครบแล้ว
GCT Rider ออกกลางโลกพี่ต้อง support ไม่เคยวิ่งโซโล่78,000ฝันยังไกล ล้านสักเดียวจะถึงแม้ไกลแค่ไหน
ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับกลับมากับผม GCT Rider กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับกลับมากับผม GCT Rider นะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวว่า อาจจะปัญหาอะไรกันบ้างกับเจ้า zontes นะครับผมหนึ่งเลยคือแฮนด์มันยาวครับเวลามุดลำบากนี่ขนาดถอดกาดนะนึกสภาพไม่ถอดกาดกับถอดไอ้กับเปลี่ยนกระจกนี่จะลำบากขนาดไหนอันนี้สำหรับคนที่แบบว่าเอาไว้ใช้ในเมืองนะ รถก็ขยันจะเปลี่ยนเลนกันจังเปลี่ยนกันทำไม เนี่ยความลำบากของ zontes มันคล่องตัวมันก็ยังไปได้ฮะ ก็แอบมีความที่มันไม่คล่องตัวอยู่นิดนึงไม่ได้หนักหน่วงเท่าไหร่นะถ้าได้ดูคลิปรีวิวที่ผมใช้รถไปถึง 3,000 โลใน 30 วันนะ ก็จะรู้เลยว่า รถมีอาการท่ออั้นนะอั้นมากๆก็ตอนนี้ได้ทำการสั่งคอท่อที่ผ่าบอมออกแล้วมานะครับผมเดี๋ยวเราจะรอดูกันว่าการผ่าคอท่อที่เอาแคทเนี่ยเอาเงี้ยออก มันจะเป็นเยี่ยงไรแล้วก็ยังมีท่อเดิมไว้ใช้ด้วยนะฮะ <coughs> ผมคิดว่าราคาผ่าท่อกับราคาเบิกคอใหม่เนี่ยที่มันเป็นคอแต่งเนี่ยราคาก็ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่นะและอีกอย่างเรายังมีท่อเก็บไว้สับได้ด้วย ก็เดี๋ยวตอนของน่าจะมาส่งวันนี้วันที่ผมอัดเนี่ยแต่คิดว่าน่าจะใช้เราต้องสั่งเครื่องมือมาเพิ่มเพราะว่าผมไม่มี หกเหลี่ยมดาวที่มันมีรูนะครับผมไม่สามารถถอดได้มันเป็นนักการขโมยซึ่งเครื่องมือไม่ได้เอามาไม่มีต้องซื้อเพิ่มให้สั่งมาเดี๋ยวไปลองเปลี่ยนดูว่าทีนี้มันจะวิ่งโฟขึ้นไหมเห็นเขาบอกเปลี่ยนแล้วเสียงมันจะทุ้มขึ้นเหมือนรถผ่าท่อนะครับเพราะว่า มันน่าจะไปอั้นเสียงอยู่ตรงแคทนี่แหละฮะพอเรายิงตรงมาแล้วเนี่ยมันก็จะโล่งขึ้นนะฮะ ปากรูท่อก็ยังเล็กเหมือนเดิมแต่ก็ ดีกว่าปล่อยให้มันอั้นไว้ฮะ กูเบรกแรงไฟขาสามจะติดไหม เอ้ยติดด้วยโอเค เจ๋ง โคตรเท่ แล้วเราเบรกแรงไฟฉุกเฉินก็จะขึ้นนะ อันนี้ผม test เฉยๆนะไม่ได้ทำ เพื่อเป็นการตัดสินใจไม่ถูกต้องไม่ใช่นะ แค่อยาก test เฉยๆว่าพอเราเบรกแรงเนี่ยมันจะกระพริบไหมเพราะว่ารถเขาดีตรงที่ว่ามันมีเฟิร์มแวร์ให้อัปเดตไง อัปเดตผ่านโทรศัพท์นี่แหละเราไปตั้งค่า setting รถในโทรศัพท์ได้ถ้าเราพ่วงไว้แล้วนะก็สามารถตั้งได้ว่าเวลาเราเดินออกจากรถอย่างเงี้ยความน่ารำคาญของผมที่ผมเจอเลยคือเดินออกจากรถนิดเดียว เลยหน้ารถไปได้ประมาณก้าวเดียวหรือ2ก้าวแม่งตัดสัญญาณแล้ว ก็เลยตั้งค่าใหม่ว่าให้ตัดแค่ ECU พอเดินออกจากรถเนี่ยรถยังไม่ดับ ECU จะไม่ทำงานนะครับผมก็อย่างนั้นเราก็ยังติดก็ยังไม่ตัดระบบเราจนกว่า เราจะไม่ทำอะไรกับรถเลยนะฮะมันถึงจะดับ แล้วก็ตั้งว่าเราเปิดกุญแจรถไว้เนี่ย default มันอาจจะอยู่ที่ประมาณ3นาทีถ้าเกิดเรากุญแจอยู่กับเราแล้วเราไม่ทำอะไรเลยนะ3ทีมันจะดับซึ่งเวลาเราจะโหลดคลิป render พวกคลิปที่มันอัดหน้าตัวรถออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดนิดนึงเพราะว่ามัน <laughs> เดี๋ยวเขากำลังโหลดเลือกคลิปอยู่พอโหลดกำลังก็โหลดปุ๊บอ้าวดับแล้วอะไรวะอย่างเงี้ยก็ต้องมานั่งเชื่อมใหม่ ก็เลยตั้งค่าใหม่ให้เป็นสัก5นาทีนะผม5นาทีก็น่าจะโอเคอยู่เช่นโหลดไม่ทันเราอย่างน้อยเราจะได้ดูว่ามันไอ้ นั่นไปถึงไหนแล้วนะ แล้วกันลืมเนี่ยกันลืมเปิดทิ้งไว้นะ เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรไปบ้างแล้วเรื่องคอท่อ เรื่องการมุดที่ว่าออกจะลำบากแล้วนี่เห็นผมใส่กระจกแล้ว ตอนแรกที่ถอดก็คืออยากจะลอง test มิติในการมุดแบบไม่มีการแฮนด์ แล้วก็ไม่มีกระจกนะว่ามันจะสะดวกสบายขึ้นไหมซึ่งมันเห็นผลได้ชัดจริงสบายขึ้นแต่ ผมว่า เอาให้มันโอ้ ขอเอาให้มันถูกกฎหมายดีกว่าก็คือเราใส่กระจกนะครับเล็กมองยากหน่อยไม่เป็นไรอย่างน้อยดีกว่าไม่มีฮะ เรามุดไปเนี่ยก็คล่องแคล่วนะสะดวกดี เพราะว่าด้วยที่ว่ารถเขาแฮนด์ยาวนะแล้วอย่างผมติดปี๊บเนี่ย ปี๊บหลังรถ กองท้ายอ่ะมันก็ใหญ่นะแต่หากว่าพี่แล้วอย่างนี้มันจะเราต้องมาคอยพะวงหลังไหมไม่ต้องครับผมเพราะว่าเอาจริงนะกล่องท้ายอ่ะกว้างแค่ประมาณประกับถึงประกับเนี่ยก็คือจากตรงเนี้ยถึงอีกฝั่งหนึ่งมันก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเกิดแฮนด์เราพ้นเนี่ยคือยังไงไปได้เลยไม่ต้องพะวงส่วนอื่นแล้ว แล้วก็ยังไงแฮนด์เราก็ยังยาวกว่าตัว crash bar ที่ยืดออกมาจากรถอยู่ดีนะฉะนั้นถ้าแฮนด์เราพ้นยังไงก็พ้นนะครับผมอันนี้คือการแก้ไข อาการแฮนด์ยาวและมุดลำบากในเมืองถ้าใครที่ใช้รถคันนี้เป็นหลักในเมืองผมแนะนำถอดการ์ดมันไม่เสียหายหรอกครับเราถ้าเขาชอบกระจกเราก็ใส่กระจกขึ้นไว้แต่ผมว่าการใส่กระจกเนี่ยมันทำให้ตัวกระจกมันไปเกี่ยวกับรถเอาเพราะมันสูงถึงเรายื่นไปข้างหน้าแล้วนะเช่นแบบว่าจากองศาที่มันตรงมาเงี้ยเราปรับตรงไปข้างหน้าแล้วก็หักกระจกเข้ามาก็ยังรู้สึกว่ามันยาวอยู่ดี แต่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันจะ อยู่ขนานกับตำแหน่งแฮนด์เลยหรือไม่ก็สั้นกว่าดังนั้นถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ หาปลายแฮนด์มาเปลี่ยนดีกว่าอย่างผมเนี่ยไม่ใช่ปลายแฮนด์นี่อย่างกระจกแต่งเงี้ยเปลี่ยนเอา นะ work กว่าถ้ามิติมาดู stealth เดี๋ยวก็หาตามทรวดทรงที่เราชอบนะ จะใส่เป็นปีกจะใส่เป็นแบบนี้หรือจะใส่เป็นปลายแฮนด์อะไรก็เอาที่สะดวกเลยครับผมจะงานขึ้นความลงก็ได้หมดฮะ เห็นไหมสะดวกขึ้นเยอะเลย เพราะว่าถ้าไอเนี่ยเราพ้นน้องก็พ้นนะฮะแค่ข้อเสียเดียวคือเวลาเราจะตีวงเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย อุ้ย Forza Repsol เจ้าเดิมนี่หว่าไม่ได้เจอกันนาน พี่ชาย เสียงรถใครมาจี้ตูดหัว อ๋อแลมเบต้ากับ X-Max อ๋อ วันนี้ไม่ได้ออก test ข้างนอกให้นะ วิ่งเส้นนี้บ้างเดี๋ยวลืมกัน <laughs> ก็อีกอาการหนึ่งที่ผมเจอในช่วงระยะ 3,000 โลนะคือรถน้องอะท้ายมีอาการอืดมากๆโดยที่เนื้อหนึ่งท่อเขาอั้นและสองก็คือเหมือนเม็ดเขาจะหนักเกินนะรีดมามันรีดมาได้ไม่สุดแต่สิ่งที่คุณจะได้มาคือความประหยัดนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าความประหยัดนี้ มันใช้ได้สำหรับหลายๆคนที่แบบว่าสายขี่ชิวๆไม่ได้คิดจะเร่งอะไรอย่างนี้เท่าไหร่อย่างเงี้ยไม่ได้คิดจะขี่ความเร็วสูงอ่ะ แต่โดยที่ผมตัวผมเองอ่ะงานผมขี่ผมก็ ออกทริปผมก็ต้องมีเร็วบ้างเนาะตามอัตราเร่งของเขา ทำไมพี่มาปาดเข้าตรงนี้ล่ะ อะไร <laughs> อยู่ซ้ายมาแทรกเข้า โดยที่ว่ามันช้าเกินไปสำหรับผมเพราะขี่กับพวกกลุ่มผมเนี่ย คือเดิมๆเนี่ยน้องเทียบเท่า Forza 300ไล่ข้างได้อยู่ถ้า Forza 300คันนั้นไม่ได้ ทำกำลังอัดเลยมานะคือแค่เป็นแบบ Forza ไล่ข้างเดิมๆอ่ะเขาสูสีเขาขนานเลยแหละแต่อันนี้คือผมก็มีการไล่เม็ดใหม่อย่างที่แจ้งไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ย ว่าไล่เม็ดใหม่ โอเคมันขี่สนุกขึ้นเยอะ แต่หาว่ามันยังไปได้อีกไหมมันยังไปได้อีกถ้าใครที่แบบเน้นหาตัวเลขเลยนะหาตัวเลขแรงม้าอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำให้มากกว่านี้สิ่งที่ตอนนี้ผมเห็นมีทำแล้วก็คือ คอกองเลดนะครับผมหรือว่าจะเอากองเลดด้วยเลยก็ได้กองอากาศเลดของเฮอริเคนนะตอนนี้ตรงรุ่นเข้ามาแล้วนะ 2,000 บาทมั้งหรือ1,000 กว่าบาทนะให้ใช้โค้ดส่วนลด แล้วเราก็เจอบัร์กแมนเนี่ยรุ่นพี่ใหญ่400นี่อาจจะแทรกลำบากเลยนะรถเมล์สองฝั่งเลย อาจารย์ เอ็กแม็กไล่เหรอ <laughs> ดูแล้วพี่แกน่าจะชิวดูดิยกหัวไปยกหัวมาสงสัยคงฟังเพลงอยู่หรือมั้งระหว่างขับรถ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มีรถตู้จอดอยู่ ถามว่าพี่ไปทำงานทุกวันนี้ยังก็ต้องเปิด GPS อีกเหรอผมไม่ได้เปิดเอาไว้เพื่อดูเส้นทางที่ผมจะไปนะผมแค่จะดูว่าจราจรมันเป็นยังไงข้างหน้า ถ้าเหลืองงี้โอ้แต่วันนี้ติดยาวเว้ย สงสัยข้างในมีด่านหรือเปล่าหรือว่าเขามีด่านข้างนอก มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยแต่ตรงนี้เขาตีเส้นใหม่แล้วอันนั้นก็ใกล้เสร็จแล้วด้วย คิดอยู่ครับไปแบบนี้คงจะติดหน้าดู หรือเป็นเพราะว่าผมออก 7:30 ว่ามันเลยติดเพราะว่าปกติผมไม่ได้ออกเวลานี้สักเท่าไหร่นะ ลองมาทางนี้ดู ติดมาก ติดอะไรวะ ฮะรถยนต์ก็ขยันเปลี่ยนเลนกันด้วยซะทีนี้รถเมล์ขวางเลย อะไรเอ้า มาไง เสียงเหมือนมีตัวแรงอย่าง MT-07 มาแน่ๆเสียงมันครอกนะ ผมพูดถึงไหนแล้วก็ลืมเลย <laughs> ก็โดยรวมผมคิดว่ามีนิดๆหน่อยๆที่มันจุกจิกสำหรับผม ไล่ข้างใหม่มันก็จบนะครับผม แล้วก็คอท่อที่สั่งมาเตรียมเปลี่ยน อีกอย่างหนึ่งที่ผมมองว่าอันนี้คือไม่ได้เป็นข้อตำหนินะแต่ เผื่อใครอยากจะใช้ ก็ได้เพื่อความสะดวกสบายเราเพิ่มมาได้คือรถเองเนี่ยเขาเป็นคันเร่งที่เบามาก นะ คันเร่งเดิมเขาเนี่ยเบาอยู่แล้ว แต่ผมก็ กลัวเมื่อยอ่ะเข้าใจเราก็เลยติดตัว cruise control นี่ที่เราเห็นอยู่นะฝั่งขวามือผมเนี่ย ไอ้ปุ่มสองปุ่มเนี่ย คือ มาเห็นมีคอมเมนต์ดราม่ากันอยู่ว่าอันตรายอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อันตรายรถยนต์ที่เขามีไม่อันตรายกว่าอีกเหรอต้องควบคุมด้วยเท้า เพราะเขาบอกเบรกแล้วมันก็ตัด กดยกเลิกก็ได้อันนี้ก็เหมือนกันครับวันนี้เบรกไม่ได้ตัดแต่กดยกเลิกก็อยู่แค่ปลายนิ้วฮะ มันก็ต้องเลือกใช้ในสถานการณ์ที่ถูกต้องนะฮะอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้ใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้ได้ปกติ ขับได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะ โอ้โหตอนนี้ไปทางไหนก็ติด วิภาวดีก็ติด ทางไหนก็ติด รามอินทราก็ติดติดทุกเส้นทาง โอเคขออนุญาตเปลี่ยนเลนนะครับ ตามเข้าไปผมจะล็อกให้ดูก็ได้เนี่ยอันนี้ผมล็อกอยู่นะเห็นไหมผมล็อกคันเร่งรถไหลไปที่30เรื่อยๆยกเลิกผมก็กดนะยกเลิกก็กดแค่นี้ง่ายมาก ฉะนั้นผมไม่มองว่ามันอันตรายเลยให้เราใช้ถูกวิธีนะครับผมบางคนเนี้ยรถติดๆเงี้ยจะล็อกทำเพื่ออะไร ถูกไหมแต่เมื่อกี้แค่สาธิตให้ดูเฉยๆแล้วก็ของผมเนี่ยคือเห็นบอกผมจะติดปี๊บก็ต่อเมื่อมันมีความจำเป็นนะครับผมเพราะว่าเวลาผมมาทำงานผมจะต้องเอากระเป๋าใส่ใต้เบาะเพราะด้วยที่ความขี้เกียจสะพายนะครับผมแล้วไหนจะเจอฟ้าอากาศที่แบบเป็นฝนเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องบรรจุของที่จำเป็นต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันเช่น ชุดกันฝนต่างๆนานานะฮะแล้วทีนี้เบาะเขาลึกครับแต่เขาลึกสำหรับใส่หมวกกันน็อกซึ่งชุดกันฝนเนี่ยมันจะ ลงได้พอดีล็อกหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเวลาใส่กระเป๋าของเข้าไปมันก็จะเกยพอเกยก็คือผมก็ปิดไม่ได้มันก็จะบี้คอมนะผมฉะนั้นรู้ใช่ไหมครับว่าการที่เวลาคอมมันถูกบี้กับไอ้อะไรหนักๆเนี่ยมันอาจจะเสียหายได้นะผมก็เลยเลือกที่จะติดปี๊บนะผม บอกว่ารถมันเป็นทรง touring แล้วแหละก็ติดปี๊บไปก็สวยดีนะวันไหนไม่ติดปี๊บนี่คือรู้สึกไม่สบายใจเลยนะจริงๆเพราะว่ากลัวจะต้องใช้พื้นที่สัมภาระมากกว่าที่เป็นหลังจากการออกทริปก็รีวิวกระเป๋า Motowolf ที่มันแบบเป็นสะพายกันน้ำแต่ผมก็ใช้ดีมากเลยนะ อัดเสื้อผ้าได้อย่างแน่นๆเลยใส่ของที่มันนิ่มๆไว้ฮะอัดให้ตุงเลยก็ได้ แล้วก็รัดขากัดปี๊บไปอีกทีหนึ่ง กลายเป็นหมอนพิงสำหรับคนซ้อนที่ดีเลย แค่เวลานั่งมันจะได้ไม่หลังหักแล้วก็คอหักแทนนะ ตัวแรง <laughs> ออโต้ลูปหึ่งเลยกิน อ๋อและอีกอย่างที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือตัวสปอตไลท์ของรถนั่นเองนะฮะสปอตไลท์เดิมที่ให้มามันก็ใช้ได้นะมันก็ไม่ได้ถือว่าแย่แต่มันก็ไม่ได้ดีที่สุดเหมือนกันนะฮะมันไม่ใช่ว่าเขาจะให้มาแบบสว่างแจ๊ดมองทางเห็น มันก็ช่วยเสริมไฟหลักได้นิดนึง ผมใช้คำว่านิดนึงเพราะว่า ผมยังรู้สึกว่ามันควรจะต้องสว่างกว่านี้อีก ก็เลยไปติดเพิ่มมาคู่หนึ่งนะของ Motowolf 5006 ไอ้คุยว่าอยากติด สุดท้ายได้ติดได้ใช้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันกำลังจะครบแล้ว แล้วก็น่าจะติดเพิ่มอีกคู่หนึ่งด้วยเพราะว่า เราตั้งไฟได้ไม่ขนานก่อนออกทริปนะฉะนั้นมันก็มีขีดจำกัดในการเปิดนะผมเวลาเปิดมันก็จุ่มพื้นกันไปถ้าเปิดอีกสีหนึ่งมันก็จะสูงเป็นไฟสูงไปเลย แต่ถ้าเกิดขี่กลางคืนแบบช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1 ตี 2 ตี 3เนี่ยโอ้โหโล่งโล่งมากจริงๆนี่เห็นแจ้งว่ามีรถชนกันนะ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้ชนหรอกมั้งสภาพอะ แค่รถติดเฉยๆขึ้นละดูสิ มันชนตรงไหนของมันวะไม่เห็นมีอะไรที่เขาจะชนเลย อ๋อรถเมล์เสีย อ๋อชนก็ได้ ลองมรสุมอีกแล้วกู <laughs> แล้วผมออกเร็วกว่านี้น่าจะมีโอกาสไปถึงได้ไวกว่านี้เนี่ยไม่ออกตอนนี้มันรู้สึกมันออกพอๆกับตอนที่ออกเวลา8 โมงเลยวะ